ผลจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อการผลิต และการระบายสินค้าเกษตรกรไทย โดยการผลิตต้องอาศัยปุ๋ยเคมี ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเพื่อสินค้าให้ได้ปริมาณและคุณภาพ ทำให้เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตที่สูง อันเนื่องมาจากการใช้ปุ๋ยเคมี ประกอบกับเกษตรกรส่วนใหญ่ใช้ปุ๋ยเคมีเกินความจำเป็น ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตต่อไร่สูง จึงจำเป็นต้องสร้างความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองให้แก่เกษตรกรในการจัดหาปุ๋ยที่มีคุณภาพไว้ในชุมชน และช่วยทำให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยถูกต้องตามความอุดมสมบูรณ์ของดินและชนิดพืช
ครับผมมนัส หัวจึงครับ ประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีโครงการพัฒนาธุรกิจดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน หรือเรียกอย่างว่า One Stop Service นะครับสำหรับวัตถุประสงค์นั้นก็คือประการแรกเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ของดินนะครับสองเพื่อพัฒนาปรับปรุงนะครับดินและปุ๋ยนะครับในรูปของกลุ่มศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนครับและประการสุดท้ายก็คือทำให้ศูนย์นั้นได้ใช้ปุ๋ยแบบมีคุณภาพแล้วก็ผลิตไม้ผลแบบมีคุณภาพต่อไปครับ
ผมนายกุลภูชิตชูประเสริฐ Young Smart Farmer กลุ่มเกษตรกรดงขี้เหล็ก ในปัจจุบันศูนย์สดปช ได้รับคัดเลือก เข้าร่วมโครงการ One Stop Service โดยมีการอบรมถ่ายทอดความรู้ จากสำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี และสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองปราจีนบุรี ในเรื่องการป้องกันเฝ้าระวังโรคและแมลงศัตรูพืช การปลูกพืชให้เหมาะสมตามคุณภาพของดิน และการบริหารจัดการกลุ่มให้เกิดความเข้มแข็ง นอกเหนือจากนั้นยังมีการบริการตรวจวิเคราะห์ดิน บริการเครื่องผสมปุ๋ย และจัดจำหน่ายปุ๋ยที่มีคุณภาพราคาเป็นมิตรกับเกษตรกร โดยอัตราค่าบริการนั้น ก็จะนำมาจัดเก็บเป็นรายได้กลุ่มเพื่อพัฒนาศูนย์สดปชต่อไป
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทน Young Smart Farmer อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีในการตรวจวิเคราะห์ดิน โดยคิดอัตราค่าบริการชุดละ ยี่สิบ บาท ตามโครงการ Top Service ค่ะ
นอกจากนี้ทางศูนย์ยังมีบริการจำหน่ายแม่แม่ปุ๋ยนะครับ โดยมีแม่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ สิบแปด สี่หกศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกสิบ นะครับ
ทางศูนย์สดปชของเรายังให้คำแนะนำการผสมปุ๋ยตามสูตรใช้เอง และใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
โครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน หรือ One Stop Service จะช่วยพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน หรือ สดปช กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ รวมถึงเกษตรกรทั่วไป ให้สามารถลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี และได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ที่สำคัญกรมส่งเสริมการเกษตรจะพัฒนาต่อยอดให้ สดปช สามารถทำธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน มีรายได้หมุนเวียนจากการตรวจวิเคราะห์ดิน จำหน่ายปุ๋ย และบริการผสมปุ๋ย รวมทั้งสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืน ซึ่งจะเป็นการลดการพึ่งพาการอุดหนุนจากภาครัฐได้ในอนาคต